I'm a fucking crazy shit.
เอาเลยครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปนะกับเกม Pixel Painter ศึกดวลภาพวาดสุดหรรษากันในตอนที่ สิบสี่ แล้วนั่นเองนะครับสำหรับใน part ที่แล้วนะครับแหมภาพวาดไหนที่เราวาดสวยๆนี่มักจะไม่ค่อยได้คะแนนครับผมเออแปลกดีนะ <laughs> สำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามสี่สิบนาทีครับผมโอ้โหดึกจริงๆครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีคนไทยเล่นอยู่หรือเปล่านะครับแหมเล่นกับคนหรือเล่นกับผีวะเนี่ยเวลานี้ <laughs> เซิร์ฟเอเชีย สี่สิบสี่ คนโอ้โหน้อยจังเลยในคราวนี้เราลองเปลี่ยนไปเล่นเซิร์ฟยุโรปนะครับอ่าเซิร์ฟยุโรปโอ้โห สี่ร้อยสิบหก เข้าห้องไหนดีเอ่ย refresh อ่าเฮ้ยห้องนี้โอ้พระ <laughs> เฮ้ยให้เราวาดพระเหรอเนี่ยมันจะดีเหรอโอ้โหเดี๋ยววาดผิดนี่บาปกรรมตายเลยครับผม อ่าเราวาดพระแบบไหนดีเอ่ย <laughs> นี่เลยครับอ่าพระครับผม อ่าห่มจีวรสักหน่อยปึ๊บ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 นี่ก็คือไหล่นะครับอืมเราจะวาดให้สวยที่สุดเอ๊ะมันวาดอย่างนี้หรือเปล่าวะเนี่ยจีวรครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาจากนั้นก็ทำการเติมสีเหลืองลงไปเอ้ยสีนี้ดีกว่าออกส้มๆโอ้โหใช่เลยครับอย่างนี้พระนี่ไม่มีหูครับผมเดี๋ยวขอเติมก่อนเดี๋ยวจะดูแปลกไปครับผมอ่าโอเคครับได้เวลาการเทสี อ่าเทสีครับผม ปรึบอ่าปรึบเรียบร้อยเออตรงนี้ก็เติมสักหน่อยจึ๊บอ่าเก็บรายละเอียดโอเคครับวาดพระหลับตาแล้วกันอ่านี่แหละครับกำลังมีสมาธิอยู่ครับผมอืมแบบนี้ก็สวยดีแล้วครับผมต้องอยู่ในวัดครับผมอ่าเป็นธรรมชาติเก็บรายละเอียดหูสักหน่อยดีกว่า ปึ๊บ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 อ่านี่ครับลองเติมคิ้วสักหน่อยสิ ปึ๊บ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 โอเคครับด้านหลังนี่เติมพื้นดินสักหน่อยดีกว่า ปึ๊บอ่าโอเค นี่เลยครับเมื่อกี้มีใครอ่ามาใกล้ๆเราครับผมตกใจหมดเลยไหนดูสิโอ้สวัสดีครับว่ายังไงเอ่ย <laughs> สงสัยจะรู้จักเรานะครับเอ นี่ครับอ่าโยกทักทายครับผมฟรึบนี่ โอเค เรียบร้อยครับผมเป็นไงสวยหรือเปล่า <laughs> โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหแต่ละคนโอ้โหนี่เป็นไม้กางเขนเลยครับผมปึ๊บนี่พระหรือว่าบาทหลวงวะเนี่ยกระเจียวมาอีกแล้วอ่ะให้คะแนนแล้วกันภาพนี้สวยดีโอ้โหข้างบนนี่อะไรวะเนี่ยเอเลี่ยนอะมีบ้า เป็นยังไง โอเคขอพระหน่อย เฮ้ย ขอคะแนนเออได้สองคะแนนเลยครับ พระของเราโหยข้างล่างก็ได้สองคะแนนเหมือนกันอ่าได้เวลาการชี้วัดชะตาครับผมทีมไหนจะได้คะแนนเอ่ยรู้สึกตอนนี้ยังไม่มีภาพที่เราถูกใจนะครับโอเค เฮ้ยขอคะแนนหน่อยสิ เออเราให้คะแนนคนนี้ครับผมปึ๊บอ้าวสามคะแนนเลยเหรอโอ้โหเรานี่จะใจดีเกินไปครับผม เฮ้ยโจทย์มันคือพระนะไม่ใช่พระเยซูโอ้ย โน เรียบร้อยอ้าวเฮ้ยโอ้โห เปลี่ยนใหม่ได้สี่คะแนนเลยครับผม นี่สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยโอ้โห วาดพระครับผมแม่สวยงามจริงๆโอเค โจทย์ต่อไป Gladiator โอ้โหนักรบของชาวโรมันกันเหรอนี่เลยหมวกทรงสูงได้วาดคนอีกแล้ว สุดยอดจริงๆโอเคได้เวลาการเก็บรายละเอียด จึ๊บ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 สำหรับตรงนี้ต้องวาดลวดลายสักหน่อยครับผม ปึ๊บอ่า นี่เลยครับนี่วาดหน้าตาของนักรบ นักรบคิ้วดก <laughs> นี่ก็คือลูกกระตาของเขานะครับ ลูกกระตาทำไมมันแปลกๆวะเนี่ย <laughs> สงสัยจะเป็นฝ่ายเลว <laughs> ดูสิครับหน้าตาชั่วมากครับผมต่อไปเป็นการวาดชุดเกราะอ่าชุดเกราะต้องไม่ธรรมดาได้เวลาการเทสีครับผมอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโอเคต่อไปหมวกของนักรบอ่าหมวกของนักรบ นี่สีทองเกราะของนักรบต้องออกสี นี่ครับสีเข้มๆโอ้โหใช้ได้อ่าตรงนี้ขอเป็นสีอ่อนหน่อยละกัน อ่าจะได้ตัดกันหน่อยแลเงาชุดเกราะ ชุดเกราะมันก็ต้องเงาเงาหน่อยครับเราวาดอาวุธด้วยดีกว่า นี่ครับอาวุธของอ่านักรบ อ่าต้องเป็นหอกครับผมโอเคเทสีสักหน่อย จอกแล้วก็อ่าด้ามจับเป็นไม้ครับผม ปึ๊บต่อไปบรรยากาศนะครับบรรยากาศขอเป็นสีฟ้า อ่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลืมเติมจมูก ปับ เรียบร้อย <laughs> Gladiator ของเราโอ้โห ตัวอะไรครับเนี่ย <laughs> อ่าอันนี้เป็นลายเส้นที่ดูเป็นศิลปะเหลือเกินนะครับ <laughs> โอ้โหคนนี้ก็นักรบ แม่สุดยอดเฮ้ยของเราได้สองคะแนนแล้วครับเฮ้ยคนนี้หมวกแบบโรมันเอาไปเลยหนึ่งคะแนนโอ้ย เฮ้ยได้สี่คะแนนใช้ได้อยู่นะเนี่ย อะไรวะเนี่ยกลมๆเจอกับอ่านักรบ Gladiator ของเราแหมนักรบที่แสนจะหน้าตาชั่วร้ายนะครับ <laughs> เอาไปเลยห้าคะแนนเฮ้ย เรียบร้อยชนะครั้งที่สองนะครับผมเฮ้ยคราวนี้เรียกได้ว่าเปิดตัวไม่ธรรมดาจริงนะครับโอ้โห โจทย์การวาดหน้ากากครับผม รู้แล้วว่าจะวาดอะไรดี อ่า เราวาดเป็นหน้ากากของชนเผ่าอ่าแอฟริกาเลยแล้วกัน ชนเผ่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ชนเผ่าเยอะเหลือเกิน โอเคครับผม มาได้เวลาการลงสีหน้ากากจากชนเผ่าแอฟริกา เพราะฉะนั้นก็ต้อง อ่า เป็นสีไม้รองพื้น ด้านบนขอทำเป็นสีแดง จึ๊บ โอเค ต่อไปก็สีเหลือง นี่เลยครับ ต้องวาดให้สวยๆ มา จึ๊บ สีน้ำเงิน ปึ๊บ ตามด้วยสีแดง โอเค ฟรึบ เรายังไม่ได้วาดคนเลยครับผม มา ขอวาดคนสักหน่อย <laughs> โอ้โห คนแบบว่าโคตรมักง่ายเลยว่ะ โอเค วาดซิกแพคด้วย <laughs> นี่ <laughs> โอเคครับ ผิวสีเข้ม ปรับ อ่า ใช้ได้ เราต้องวาดลูกกระตาครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ด้านบนขอเป็นหัวโล้นสักหน่อย <laughs> เทสีเนื้อ โอเคครับผม จึ๊บ แล้วก็บรรยากาศสีฟ้าเหมือนเดิม ปรับ อ่า หน้ากากชัดๆ เรียบร้อยครับผม ไหนดูสิ โอ้โห แต่ละคนนี่ อ่า วาดน่ารักเหลือเกิน สวยงามเอาไปเลยสามคะแนน โอเคครับผม โอเค หน้ากากของเรามาแล้ว <laughs> เป็นยังไงล่ะครับ โอ้โห ได้หนึ่งคะแนน เอ้ย เราได้สองคะแนน โอ้โห เอาละครับ ได้เวลาการตัดสิน เรามารอลุ้นกันนะครับ อ่า สองเท่าครับผม โอ้โห เฮ้ย คราวนี้อาจจะชนะก็ได้นะ เฮ้ย ตัดสินกันสองคน อ่า เฮ้ย สามคะแนน โอ้โห สูสี สูสี เราจะให้คะแนนเขาดีไหม ถ้าเราให้เราก็แพ้ครับผม อ่ะ อ่ะ โอ้โห ดีครับ เรียบร้อย <laughs> ไม่ให้ครับผม เรียบร้อยเลยครับ เป็นไงครับ ไม่ยอมให้ กรรมตามสนอง <laughs> แหมขนาดดึกๆแบบนี้นี่ คนยังเล่นกันเยอะเลยนะครับ ขยันเล่นกันจริงๆนะครับผม เฮ้ย โจทย์การ์ตูน จะวาดอะไรดีวะเนี่ย โอเคครับ แหม คิดไม่ออกก็วาดเป็นทีวีแล้วกัน แล้วก็เปิดการ์ตูนอยู่ <laughs> เริ่มมาวาดโต๊ะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วาดโต๊ะเรียบร้อย โอ้โห โต๊ะสูงไป จากนั้นก็วาดทีวีนะครับ อ่า เด็กๆชอบดูการ์ตูน ทีวีก็ต้องมีหน้าจอครับผม อ่า หน้าจอประมาณนี้ครับ โอเคครับ เพื่อความล้ำนะครับผม เราจะทำการวาดพื้นด้านหลังด้วย จืบ โอเค ส่วนกำแพงด้านหลังนี่จะเป็นสีอะไรดีเอ่ย ขอเป็นสีเขียวอ่อนละกัน ปึ๊บ อ่า ดูสดชื่นจริงๆครับผม พื้นด้านล่างขอเป็น อ่า สีเทาอ่อนละกัน เราจะวาดการ์ตูนอะไรให้เด็กดูดีเอ่ย วาดปิกาจูแล้วกัน <laughs> ไฟฟ้าแสนโวลต์ ปิกาปิก้า อ่า โอเค ปิกาจูก็แก้มสีแดง ปรับ อ่า วาดบรรยากาศท้องฟ้า ต้องวาดก้อนเมฆด้วย นี่ น่ารัก รับรองว่าเราต้องชนะแน่นอน โอเคครับ หมดเวลา เอ่อ คนนี้ดูไม่เหมือนตัวการ์ตูนนะครับ อ่า ไม่ให้คะแนน โอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยตัวนี้ก็น่ารักดีเอาไปหนึ่งคะแนนครับผมมาแล้วการ์ตูนของเรา เอ้ยได้สองคะแนนเราวาดแบบเต็มที่เลยนะ <laughs> เฮ้ยสามคะแนนครับผม เฮ้ยสี่คะแนน โอ้โหใช้ได้ แม่ขอคะแนนเยอะๆหน่อยโอ้โห คนนี้ ได้ห้าคะแนน <laughs> เฮ้ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอแต่คนนี้ก็วาดสวยใช้ได้นะครับโอ้โหได้หกคะแนนได้เวลาชี้วัดกันแล้วครับผม เราได้สามคะแนนสี่คะแนนห้าคะแนนให้เป็นหนึ่งคะแนนแล้วกัน ดูสิครับว่าใครจะชนะสอง หนึ่ง ปิกาจูเป็นฝ่ายชนะครับผมแม่รู้สึกว่าคราวนี้นี่เราจะได้ชัยชนะมาหลายรอบเลยทีเดียวนะครับผมเริ่มขึ้นแล้วมนุษย์หิมะโอ้โห น่าจะหมายถึงเยติหรือเปล่านะไหนดูสิ อ๋อบิ๊กฟุตอ่าใช่จริงๆด้วยโอเคครับเราจะวาดอ่าภูเขาหิมะแล้วกันด้านหลังต้องเป็นภูเขาหิมะที่ สูงชันครับผม นี่วาดไปเลยเอาละเทสีท้องฟ้า จึ๊บโอเคตรงนี้ขอวาดเป็นอ่าถ้ำหิมะละกันเป็นที่อยู่อาศัยของ เจ้าบิ๊กฟุตที่น่ากลัวนะครับบิ๊กฟุตนี่จะเป็นอ่ามนุษย์ลิงที่รูปร่างใหญ่โตนะครับเก็บรายละเอียดครับผมอ่าจึ๊บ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 โอเคครับได้เวลาการลงสีโอ้ย เฮ้ยบิ๊กฟุตสีเทาๆดีไหมเนี่ยไหนๆก็คิดว่ามันเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับอ่าวาดให้มันตาสีแดงไปเลยละกันวาดขนดีกว่า นี่ครับขนของเจ้าลิงจ๋อ หมดเวลา <laughs> โอ้โหไปทันดูเลยครับเมื่อกี้อ่าของคนไหนเป็นบิ๊กฟุตอืมอันนี้อะไรวะเนี่ยแอปโทรศัพท์เหรอข้างล่างนี่ก็สงสัยเขาจะมาคิดเลขให้เราดูนะครับ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหแต่ละคน อ่าอันนี้ก็ <laughs> เอ่ออันนี้บิ๊กฟุตหรือเป็ดบินได้วะคนนี้วาดน่ารักดีนะเนี่ยเอ่อให้คะแนนแล้วกันปุ๊บสี่คะแนนเราแฟร์ๆอยู่แล้วโอ้โหรู้สึกว่าเราจะตกอันดับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสงสัยด้านซ้ายนี่จะชนะแน่นอนโอเคเอาไปหนึ่งคะแนน หมดเวลาครับผม <laughs> แม่คราวนี้ก็ได้ชัยชนะมาหลายรอบเลยทีเดียวครับผมเอาละครับก็สำหรับใน Pixel Painter ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยครับผมแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ